มาถ่ายปลากัน ครับกับผม ปลานิล ปลานิลใหญ่ วู้ นิลใหญ่ ไอ้นิล วู้ปลา หืม จ้าละหวันสักกันละเกิน ว้าย ว้าย ไหน อยากได้เห็นอยากเห็นปลาดุกกับปลาดุกหายอ่ะ เฮ้ยปลาอะไรไปดู ก็มาแล้วค่ะวันนี้วันที่2เฮ้ยปลาดุกอ่ะ ดุกหายอ่ะ ชม เรา เดินดู เดินหาปลาดุกกัน คุณผู้ชมเจอปลาดุก ปลาดุก เห็นไหมอ่ะ ปลาดุกเราน่าจะเห็นนานแล้วแหละ โอ้โห นี่ปลานิล ปลาดุก ลูกปลานิล เนี่ยร้านนี้เขามีปลานิลด้วยนะ มาถ่ายกันเนี่ย ปลาดุกใหญ่มากเลยนะทำไมมองไม่เห็นเลย เนี่ยปลานิลเล็ก มันจัมโบ้อยู่ไหนวะ จะจัมโบ้ จัมโบ้ จัมโบ้หายไม่ใช่กระโดดนะ นั่นไงยังโตม ที่จะหาไม่เจอเลย นะครับ โอเคครับทีนี้ก็ให้คนมาช่วยแล้วแหละ คือหาไม่เจอคือของที่หาไม่เจอจริงๆไม่รู้กระโดดหรือเปล่า ต้องกระโดดไปอีกฝั่งหรือเปล่าเนี่ยหนู ส่องไล่ส่องหามีแต่ปลาตะเพียนเนี่ย ตะเพียนเน้นๆเลยดิเนี่ยมีแต่ปลาตะเพียน วันนี้เราต้องโฟกัสกับดุกนะ กับจัมโบ้ ไม่ใช่มันโดดนะลุง มันโดดได้ปะ
มันรอดตรงนี้ได้ไงมันตรงนี้มันรอดนะเนี่ย
เออจริงด้วยนี่ไง
เจอยัง
นี่ไง
เจอดุกยัง
คนเจอแล้ว นี่ไงตัวใหญ่มาก
โอ้โหมันไปทางนู้นแล้วออกไปทางนู้นแล้ว
น่านอยู่นี่อยู่นี่
ทางนู้นออกไปทางนู้นก็มี
อุ้ย ยักษ์
ทางนู้นนะ
ยักษ์ของจะยักษ์เลย ไม่มีแล้ว โหยรอดนึกว่ากระโดด นี่ไง นี่ เขาเห็นลางๆตรงนั้นไหม
อืม
ให้มันล่อมาทางนี้ มันมาแล้ว เฮ้ยน้ำมันลึกมากครับทุกคน โอ้โหน้ำลึกเกิน
นี่ซันตัวนี้ตัวเบอร์เริ่มเลยซันนี่
ไหน
หัวมันอยู่ เห็นไหมเนี่ย
หัวอะไร ลุงอันนี้ไม่ใช่หัวนะเนี่ย ค่ะ เนี่ย มัน ไม่ไปไหนเลยอ่ะ นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ไง ไอ้ตัวนี้ตัวเล็กกว่าใช่ปะ เอ้ยไปละ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมาหากันต่อให้ลุงช่วยหาก่อนเลย อู้นึกว่ารอดไม่ได้คือมันเคยมาคือมันทะลุมาได้ก็เลย มันก็ไม่รู้นะนี่ นึกว่ามันกระโดด สะดุ้งเหยิงเลย หายอ่ะ ตอนแรกหาไม่เจอเนี่ย เอาอย่าบอกว่าไอ้ปลาดุกตัวใหญ่ๆมาอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ
ใช่
อ๋อตรงนี้มันน้ำลึกไง น้ำลึกมาก แต่ตะเพียนจะอยู่น้ำตื้นนี่ ไม่มีแล้วนะ โอเค ดุกตัวใหญ่แล้วก็ให้ดูไปแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าคนเห็นไหม ผมเห็นนะผม สาดไฟฉายใส่ตามัน มาไหม น้ำลึกมากดูดิ ฮะ โอเคครับเดี๋ยว ฮะ ไป ขึ้น เนี่ยมีแต่ปลาตะเพียนเนี่ยเพียนตรงนี้คือ ดงไอเพียนนะคะ ตรงนู้นเป็นดงไอดุก ปลาดุกก็จะอยู่ โอเคนะครับก็ขอ ก่อนนะครับบ๊ายบาย